ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับตอนที่สองร้อยสิบห้าไม่ใช่ตอนว่าการเร่งเวลาและต่อมาผมก็ได้ตัดมาฝั่งของปราสาทของกีภายในเวลาที่หยุดลงคนสามคนก็กำลังเผชิญหน้ากันในความขัดแย้งสามทาง ดาบของกีก็สั่นไหวและฟาดฟันไปที่โคเอแต่ก็ถูกคาตานะของโคเอปัดป้องมันได้จากนั้นโคเอก็ได้ฟันออกไปด้วยการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลแต่ก็ถูกกำแพงน้ำแข็งที่ปรากฏขึ้นมาอยู่ตรงหน้าของเวลซัสป้องกันเอาไว้ กำแพงน้ำแข็งมันก็ได้แตกออกเป็นเสี่ยงๆและได้กลายเป็นกระสุนน้ำแข็งที่สาดใส่ทั้งกีและโคเอ แต่ว่าทั้งสองคนก็สามารถป้องกันได้ด้วยอาวุธที่พวกเขาถืออยู่ในมือโดยไม่ยากเย็นอะไรนัก ทั้งกลยุทธ์และสงครามจิตวิทยามันไม่มีความหมายใดๆและมันก็คือโลกที่ถูกปกครองโดยอำนาจเบ็ดเสร็จ ในสถานการณ์เช่นนั้นทั้งสามคนก็ยังคงแสดงพลังของพวกเขาไม่มีใครยอมใครแม้แต่ก้าวเดียวมันเป็นการแข่งขันที่สมดุลกีที่อยู่ในสถานการณ์นี้ก็ได้คิดในใจว่าแล้วฉันควรจะทำอย่างไรดีล่ะเนี่ยกีก็คิดอย่างนั้นแม้ว่าภายในโลกที่หยุดเวลาลงโคเอะก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างสงบได้ในโลกที่สายตาปกติไม่มีความหมายใดๆแม้แต่อนุภาคแห่งแสงก็หยุดนิ่งในโลกนี้ที่เวลาได้หยุดลงปฏิกิริยาจากพลังงานที่ได้ปล่อยออกมาก็คงจะถูกใช้เพื่อปรับรับรู้สถานการณ์ ไม่ว่ามันจะเป็นวีรบุรุษหรือว่าปีศาจเนื่องจากพวกเขาก็ถูกผูกมัดโดยกฎเกณฑ์ของโลกมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะกระทำการแบบนี้อย่างไรก็ตามโคเอก็ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดนั่นกล่าวในหนึ่งมนุษย์คนนี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเหมือนกันนั่นแหละ และมันก็หมายถึงสิ่งนี้แม้แต่ในระดับต่ำสุดเธอก็ควรจะกลายเป็น demigod บุคคลที่เข้าถึงขอบเขตของพระเจ้าในขณะที่อยู่ในร่างของมนุษย์แต่ในกรณีนี้มันก็สะดวกแม้แต่กีก็ยังได้ถอนตัวออกมาจากการต่อสู้กับเวลซาร์ในขณะที่ปกป้องโคเอซึ่งขยับไม่ได้หลังจากนั้นในโลกที่หยุดเวลาลงแม้แต่พลังป้องกันก็ได้กลายเป็นศูนย์อธิบายได้ง่ายๆความเชื่อมโยงทั้งหมดระหว่างพลังงานโดยธรรมชาติและพลังงานที่ถูกปล่อยออกมานั้นกล่าวในหนึ่ง การเคลื่อนที่ของสารทั้งหมดก็จะหยุดลงทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งความเชื่อมโยงระหว่างของสสารและการเคลื่อนที่ของโมเลกุลเพราะว่าการถูกหยุดเอาไว้เมื่อถูกออกแรงจากภายนอกมันก็จะยุบตัวได้ง่ายแม้ว่ามันจะเป็นก้อนเหล็กแม้ว่าจะเป็นวัตถุที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแต่ก็สามารถถูกทำลายได้แม้ว่ามันจะถูกลมพัดเบาๆแน่นอนสิ่งเดียวกันนี้ก็ใช้ได้แม้กระทั่งกับอาวุธชั้นยอดหรือว่าถ้ามันต่ำกว่าระดับตำนานมันก็ไม่มีความหมาย การป้องกันเป้าหมายในสภาพเช่นนี้ ความยากมันก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกสำหรับกี โชคดีที่โคเอไม่มีปัญหาใดๆในโลกที่หยุดนิ่ง การคิดอย่างนั้นมันถึงแม้ว่าจะเป็นศัตรูก็อันตราย แต่ในกรณีนี้เขาก็ชื่นชมมัน และเขาก็ได้เลิกกังวลกับโคเอไปชั่วขณะ ปัญหาปัจจุบันก็คือสิ่งที่เขาควรจะทำในสภาพนี้ หยุดการอาละวาดของเวลซาร์และเอาชนะ ตัวของเวลด้า สิ่งเหล่านี้มันก็ได้กลายเป็นเป้าหมายสูงสุดของกี การต่อสู้ของเขากับโคเอก็เป็นการแสดงจุดประสงค์หลักของกี คือการออกไปจากที่นี่ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่โคเอจะเพิกเฉยต่อกี เนื่องจากว่ามันมีผลของคำสาปของยูกิ สถานการณ์ที่ลำบากมากถึงกระนั้นสำหรับกีที่ต่อสู้กับคนสองคนพร้อมกัน ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ ท้ายที่สุดความสามารถของกีที่เป็น Ultimate Skill ลอร์ดแห่งลูซิเฟอร์ผู้เย่อหยิ่ง มันเป็นความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุด แก่นแท้ของความสามารถนี้ก็คือ การจำลองแบบสมบูรณ์ของความสามารถที่เขาได้เคยเห็นแล้วครั้งหนึ่ง มันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่กีคาดหวังว่าทักษะของจอมมารตนอื่นๆจะถือกำเนิดขึ้นมา เพื่อให้ตัวเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด และเขาก็ได้สังเกต Ultimate Skill ต่างๆ และนำพวกมันมาเป็นของตนเอง ตามคำสั่งในขณะที่กีกำลังวิเคราะห์ความสามารถของโคเอและเวลซาร์มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะลบล้าง ความสามารถเหล่านั้น อย่างไรก็ตามสำหรับสิ่งนั้น อย่างแรกเลย พวกเขาก็ไม่ได้ใช้ความสามารถของพวกเขา กีที่เห็นเช่นนั้นก็คิดในใจว่าฉันก็รู้จักความอดทน ลอร์ดแห่งกาเบรียลของเวลซาร์แต่แต่ลิเวียธาน ผู้อิจฉาริษยานั่นมันคืออะไร นอกจากนี้โคเอเด็กสาวคนนั้นริมุรุก็ยกย่องเธออย่างสูง แต่เธอก็เพิ่งจะแสดงฝีมือดาบจนมาถึงตอนนี้ ถูกต้องมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเขาที่จะเห็นความสามารถของทั้งสองคนในการวิเคราะห์ ถึงกระนั้นกีก็เชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของตนเอง และเขาก็ได้เผชิญหน้ากับทั้งเวลซาร์และโคเอในขณะที่เบื่อหน่ายโดยไม่ประมาท และต่อมาบทก็ตัดไปฝั่งของเวลซาร์เวลซาร์ก็ได้พูดว่าอะไรมันน่ารำคาญมาก เวลซาร์ก็รู้สึกไม่พอใจเมื่อได้เห็นโคเอเคลื่อนไหวในโลกที่เวลาหยุดนิ่งราวกับว่าเป็นธรรมชาติได้ และเธอก็ได้ตั้งใจที่จะหยุดเวลาเพื่อกำจัดโคเอ และสนุกกับการต่อสู้กับกีในโลกนี้ที่มีเพียงแค่พวกเขาสองคนเท่านั้น แต่ถึงกระนั้นโคเอซึ่งเธอได้เคยดูถูกว่าเป็นเพียงแค่มนุษย์ที่ด้อยกว่า ก็สามารถทำได้ในโลกที่เวลาหยุดนิ่ง ซึ่งมีเพียงผู้ที่อยู่เหนือระดับสูงสุดเท่านั้นที่จะสามารถอยู่ในโลกนี้ได้ มันได้กลายเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดสำหรับเวลซาร์ยิ่งไปกว่านั้นโคเอก็ยังสามารถต่อสู้กับเธอและกีได้อย่างเท่าๆกัน และมันก็ได้กลายเป็นสถานการณ์ที่ไม่พึงปรารถนาอย่างมาก และเวลซาร์ก็คิดในใจว่า แม้จะเป็นผู้กล้าที่ปลุกพลังตื่นขึ้นมาแล้ว แต่เธอก็ทำได้มากกว่าที่ฉันคาดเอาไว้ เวลซาก็ได้หยุดดูถูกโคเอ และเธอก็จำได้ว่าเธอก็เป็นศัตรูที่เธอควรจะเอาชนะในตอนแรก กีก็แข็งแกร่ง แม้ว่าตัวเวลซาจะพยายามเอาชนะอย่างจริงจัง แต่เธอก็รู้ว่าชัยชนะนั่นมันก็ยากมาก กีก็สามารถเข้าใจแก่นแท้ของความสามารถได้เพียงแค่แวบเดียว ด้วยสายตาสังเกตการณ์ที่มีพรสวรรค์ของเขา ดังนั้นความสามารถทั้งหมดของเวลซาจึงได้ถูกเปิดเผยโดยธรรมชาติ มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเอาชนะหากว่าเธอได้พึ่งพาทักษะขั้นสูงสุดเท่านั้น ราชันแห่งความอดทนลอร์ดกาเบรียล แต่ตอนนี้เธอก็ได้รับทักษะขั้นสูงสุดจากผู้ริษยาของเลวิทาน และเธอก็สามารถเห็นชัยชนะได้ ในกรณีนั้น ตัวเธอก็ได้สรุปว่าต้องเลื่อนการขจัดสิ่งกีดขวางที่มีชื่อว่าโคเอออกไป หากว่าเธอเปิดเผยทักษะของเธอมันก็จะไม่ดี โอกาสชนะของเธอก็จะหายไป และเธอก็เลื่อนการคัดออกแม้ว่ามันจะลำบากถ้าเธอได้ถูกรบกวน เวลซาก็ได้คิดอย่างนั้นและปล่อยให้ความสามารถให้โคเอจำเป็นต้องใช้ความริษยาของเลวิทาน เพื่อจัดการกับจุดจบโดยไม่ให้กีรู้ตัว ดังนั้นตัวเวลซาจึงได้ใช้ ราชันแห่งความอดทนลอร์ดแห่งกาเบรียล ความสามารถของพลังนี้ก็คือป้องกันที่สมบูรณ์ สาระสำคัญของมันก็คือ ฟิเจชัน การตรึง ด้วยความสามารถโดยธรรมชาติในการหยุดสิ่งต่างๆ มันก็เป็นความสามารถที่เข้ากันได้กับเธอมาก การแช่แข็งความชื้นในชั้นบรรยากาศและการสร้างกำแพงน้ำแข็ง มันก็เป็นความสามารถเช่นกัน มันเป็นไปได้แม้ว่าเธอจะไม่ได้แช่แข็งเฉพาะโมเลกุลของน้ำแข็ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโมเลกุลอื่นๆที่ผสมกัน แต่ผลจากการที่เธอได้ประเมินค่ารูปแบบที่สวยงามนั่น เป็นเพียงแค่กำแพงน้ำแข็ง ดังนั้น เวลซาก็ได้พูดว่าเธอก็เป็นอุปสรรคโปรดเชื่อฟังและอยู่ที่นั่น เอเวล กำแพงเหล็กคุกน้ำแข็งในชั้นบรรยากาศก็ได้ถูกสร้างขึ้นมา เวลซาก็ทำให้บรรยากาศรอบๆตัวของโคเอแข็งตัวขึ้น และสร้างเป็นคุกน้ำแข็งที่ไม่สามารถทำลายได้ในทันที แน่นอนว่าสำหรับผู้ที่เคลื่อนไหวได้ในโลกที่หยุดนิ่ง พวกเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องหายใจอีกต่อไป โคเอก็ไม่ได้ตายเพราะว่าการโจมตีในครั้งนี้ แต่เวลซัสก็ไม่มีปัญหาว่าเธอจะสามารถหลุดพ้นจากคุกได้หรือไม่ เวลซัสก็แค่ต้องการให้เธอได้ต่อสู้กับกีเท่านั้น โดยที่ไม่ถูกรบกวน แต่ว่าในตอนนั้น เวลซาก็ได้ยินเสียงอย่างชัดเจนว่าคุกในชั้นบรรยากาศนั่นได้ถูกทำลายออกมา บรรยากาศในโลกที่หยุดนิ่งนั้นก็ได้สั่นสะเทือน พร้อมกับเสียงกระทบที่มันมาพร้อมกับการโจมตีแบบเฉียบพลัน มันก็เกินระดับของเทคนิคดาบแล้ว เวลซาก็รู้สึกประหลาดใจในความหมายที่แท้จริง และเวลซาก็คิดในใจว่าใช่แล้วผู้กล้าโคเอ เธอก็คงจะยืนอยู่ในอีกมิติเดียวกันกับฉันและกี ฉันก็ควรจะไม่ประมาท บุคคลที่ทรงพลังซึ่งได้รับการสนับสนุนจากประสบการณ์ และไม่พึ่งพาความสามารถของเธอ และเช่นเดียวกันกับตัวเธอเอง เวลซาก็ได้ตระหนักว่าโคเอก็ยังไม่ได้ใช้ไพ่ตายทั้งหมดของเธอ เวลซาก็ได้จ้องมองไปที่โคเอด้วยความเกลียดชัง และเวลซาก็คิดในใจว่าจากนั้นเหมือนกับฉันกับกีที่ต่อสู้กันกับเธออย่างจริงจัง ศัตรูที่ฉันควรจะชนะที่เท่าเทียมกันกับตัวฉันอย่างชัดเจน เวลซาก็ได้ยอมรับความจริงและในที่สุดก็ได้กลายเป็นการต่อสู้ที่จริงจัง โคเอก็รับรู้ถึงการโจมตีของเวลซาและแสดงความลังเลอยู่ครู่หนึ่ง และเธอก็คิดในใจว่าฉันก็ควรจะถอนตัวออกจากการต่อสู้ในปัจจุบัน และต่อสู้กับผู้ที่เอาชนะหรือไม่ เธอจึงได้คิดอย่างนั้น แต่มันก็น่าเสียดายที่ไม่มีอาการอนุญาตให้ทำเช่นนั้น ร่างกายของเธอเองก็มีปฏิกิริยาตอบสนองโดยธรรมชาติ โดยที่ไม่สามารถขัดคำสั่งในการต่อสู้กับกีได้ ด้วยความสามารถของเธอเอง การตัดขาดอย่างสมบูรณ์ของทักษะขั้นสูงสุดนั้น พบหลอดซาเลียวความสามารถในการตึงที่แน่นอนของเวลซาก็ได้ถูกชดเชยด้วย การชดเชยที่สมบูรณ์แบบของโคเอ รูปร่างของมันก็ถูกจัดด้วยเทคนิคดาบของโคเอ ในกรณีนี้มันก็ดูเหมือนว่าพลังของโคเอนั้นจะเหนือกว่า แต่มันก็มีความสามารถเท่ากัน สำหรับโคเอมันก็เป็นการพัฒนาที่ไม่พึงปรารถนา เพราะตัวเธอเองก็ได้เปิดเผยทักษะของเธอ และเธอก็ได้นึกถึงคำพูดของริโมโรให้ถือไพ่ตายอยู่เสมอ และนั่นก็คือคำสอนของริโมโรที่เธอได้ปฏิบัติตาม มันเป็นความสามารถที่เชื่อถือได้ แต่ก็ควรจะใช้ในช่วงเวลาที่ชี้ขาดจะดีกว่า และเธอก็ได้ถูกตักเตือนมาอย่างเคร่งครัดว่าเธอ เมื่อเธอได้แสดงมันหลายครั้งเกินไป มันก็จะมีการตอบโต้ในความเป็นจริง แม้แต่ในโลกที่หยุดนิ่ง ซึ่งเธอมีความมั่นใจอย่างแท้จริง ริโมรุก็แสดงให้เธอได้เห็นถึงการปรับตัวอย่างรวดเร็ว หากเป็นการต่อสู้จริง มันก็มีความเป็นไปได้ที่เธอจะสูญเสียความสงบทางจิตใจไปบ้าง แต่เธอก็ไม่แปลกใจเลยที่คนในระดับอย่างกี และเวลซาจะสามารถอยู่ในโลกที่หยุดนิ่งราวกับว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะประสบการณ์นั้นสำหรับเวลซาเธอก็มีพลังที่ไม่มีใครเทียบได้กับโคเอ เนื่องจากว่าเวลซาสามารถหยุดเวลาได้เป็นเวลานาน ระยะเวลาที่โคเอสามารถหยุดได้ก็เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น อย่างไรก็ตามเวลซาก็สามารถหยุดเวลาได้นานกว่า หลายนาทีโดยที่ไม่มีปัญหา และโคเอก็คิดในใจว่าเห็นได้ชัดว่าเธอก็มีตัวตนที่สูงกว่าฉัน โคเอก็ได้ตระหนักถึงความแตกต่างในความสามารถอย่างชัดเจน ดังนั้นเธอจึงได้รอโอกาสอย่างรอบคอบ เพราะว่าเธอก็เชื่อว่าริโมรุจะเอาชนะเวลด้าได้ตราบเท่าที่เธอซื้อเวลาอยู่ที่นี่ แม้ว่ามันจะมีข้อสงสัยเล็กน้อยปรากฏขึ้นภายในใจของโคเอ และโคเอก็คิดในใจว่า มันแปลกทำไมเวลซาจะเริ่มต้นด้วยการกักขังฉันล่ะ และการกระทำของฉันมันก็ไม่สามารถขัดต่อคำสั่งของการต่อสู้กับกีได้ ถ้าเป้าหมายของเธอก็คือการเอาชนะกี มันก็ควรจะร่วมมือกันโดยธรรมชาติเซ เธอก็มีความเกี่ยวข้องกับเวลด้า เธอไม่ได้รับแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของฉันเหรอ มันเป็นอย่างนั้นหรอกหรือ ฉันก็ไม่คิดว่าเวลซาจะเพิกเฉยต่อคำพูดของเวลด้าด้วย ถ้ามันเป็นอย่างนั้น เวลด้าก็ไม่ได้บอกอะไรเลยเกี่ยวกับตัวฉันเลยงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น โคเอะก็ได้คิดว่าการกระทำของเวลด้านั้นมันผิดธรรมชาติเกินไปจากสิ่งที่เธอได้คาดการณ์จากการกระทำของเวลซาร์ และโคเอะก็คิดในใจว่าตอนนี้ฉันก็ต้องจดจ่ออยู่กับการต่อสู้ โคเอะก็ได้ลืมความคิดนี้ไป และเธอก็คิดที่จะมุ่งเน้นความสนใจไปที่คาตานะของเธอ และฝึกฝนความรู้สึกของเธอให้เฉียบแหลม กีและเวลซาร์ต่อหน้าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งทั้งสองตนที่ครอบงำอยู่นี้ การกังวลเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างอาจจะนำเธอไปสู่ความตายได้โดยตรง เนื่องจากการดึงหน่วยความทรงจำจากอนาคต มันก็เป็นทักษะขั้นสูงสุดของเธอ ยอกโซทอสราชันแห่งมิติ ได้ถูกผนึกเอาไว้ เธอจึงต้องเผชิญหน้ากับพวกมันด้วยความสามารถอื่นๆ การหยุดเวลาก็ไม่มีความหมายเช่นกัน เพราะในโลกที่หยุดนิ่ง คุณก็ไม่สามารถหยุดเวลาได้อีกต่อไป แม้ว่าคุณจะเพิ่มโลกที่หยุดนิ่งภายในโลกที่หยุดนิ่ง มันก็จะไม่มีผลใดๆ มันก็จะขยายระยะเวลาของเวลาที่หยุดนิ่งเท่านั้น เนื่องจากไพ่ตายของเธอเองก็ถูกปิดผนึก เธอจึงไม่สามารถพูดได้ว่า เธอจะสบายอีกต่อไป โคเอะจึงได้ตัดสินใจที่จะยืนอยู่ในแห่งนี้ด้วยพลังทั้งหมดของเธอ เมื่อทั้งสามคนได้ตั้งปฏิภาณที่จะต่อสู้กัน อุกกาบาตสีแดงได้เจาะทะลุวังน้ำแข็งขาว ซึ่งมันเป็นปราสาทของกี ภายในโลกที่หยุดนิ่งด้วยความเร็วที่ผิดปกติ ปราสาทก็ได้ถูกทำลายต่อหน้าต่อตาทั้งสามคน คนที่ทำลายล้างปราสาทที่เสริมกำลังด้วยคอนเซปต์ฟิเคชันของเวลกิน เธอก็ได้ยืนอยู่อย่างสงบด้วยสีผมที่สีฟ้ายาวสลวยที่เย่อหยิ่ง และประคาดีเนาออร่าที่ปกคลุมร่างกายของเธอ ผู้ปกครองสีแดงที่สวยงามได้ปรากฏตัวขึ้นในโลกที่หยุดนิ่ง มังกรเพลิงเผาผลาญ เวลกินก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้ และต่อมาเวลกินก็ได้พูดว่าไม่เจอกันนานเลยนะนี่ซัง อีกอย่างคนที่ฆ่าที่รักของฉันก็ดูเหมือนว่าจะยุ่งกับนี่ซังด้วย พอเช่นนั้นเวลซาก็ตอบว่าอ่าเวลกิน เธอก็ดูมีชีวิตชีวามากนะ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเกี่ยวกับลูนาร่า แต่เขาก็เป็นมนุษย์ เธอก็ไม่จำเป็นจะต้องสนใจในเรื่องนี้ตลอดไป ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นห่วงฉัน แต่ฉันก็ไม่เป็นอะไร เพราะฉันแน่ใจว่าเวลด้าก็คือการกลับชาติมาเกิดของพี่ชาย ดวงตาของพวกเธอทั้งสองคนจึงได้มองตัดกัน ความโกรธจึงได้ผุดขึ้นในดวงตาของเวลกิน ในขณะที่เวลซาร์พูดถึงลูเรล่าที่ไม่ดี ออร่ามันจึงได้พุ่งออกมา จากนั้นก็ได้ปกคลุมเข้าร่างกายของเวลกินขึ้นเรื่อยๆ และเวลกินก็ได้พูดว่ากีฉันจะใช้นี่ซังเป็นคู่ต่อสู้ของฉัน คุณโคเอจอมมารริมุรุก็ดูเหมือนว่าจะเป็นห่วงคุณพยายามเอาชีวิตรอดให้ดีที่สุด ถ้าคุณตายแล้วก็เจ้าจอมมารผู้นั้นก็คงจะอาละวาด คุณเห็นไหม ถ้าเป็นกีเขาก็คงจะสามารถกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมได้ นี่ซังที่จิตใจของคุณได้ถูกเจ้าจอมปลอมนั่นจับกุมเอาไว้มันก็ช่างน่าสมเพชเสียนี่กันไร ฉันจะทำให้คุณรู้สึกตัวเอง การปรากฏตัวของเวลกินก็ถูกย้อมไปด้วยความโกรธเช่นกัน จิตใจของสองพี่น้องมังกรก็ได้พอง และทั้งคู่จึงได้เคลื่อนไหวพร้อมกัน ทั้งคู่ก็ได้เข้าปะทะกัน ด้วยคลื่นกระแทกของพลังแห่งการทำลายล้างที่เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งของวังน้ำแข็งขาว การกระจัดกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย มังกรที่สวยงามทั้งสองตนจึงได้ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในที่นั้น สีขาวและสีแดง โลกที่หยุดนิ่งก็ได้ถูกย้อมไปด้วย สีสันที่สดใส และแก่นแท้ของความสามารถของมังกรแดงก็คือ การเร่งความเร็ว ทั้งความสามารถในการหยุดและความสามารถในการเร่ง การปะทะกันและทำให้พลังงานของกันและกันเป็นกลาง เมื่อความสามารถของเวลซาได้ถูกเชยเชย เวลาที่หยุดนิ่งก็ได้กลับมาเลื่อนไหลอีกครั้ง โลกที่หยุดนิ่งก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง ในใจกลางของทวีปเหนือ การต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกจึงได้เปิดม่านขึ้น และบกได้ตัดไปฝั่งของริมูรุในตอนนี้ริมูรุก็ได้ย้ายออกจากปราสาทของเลออนไปยังพื้นที่ย่อยที่ซ่อนตัวอยู่ ตามแผนการที่วางเอาไว้เบนิมารุและคนอื่นๆก็จะเล่นตามบทบาทของพวกเขา เพื่อหลอกลวงสายตาของเวลดา บาเลียก็ถูกปล่อยให้ทำงาน เขาก็คงจะคิดว่าการต่อสู้ก็ยังคงดำเนินต่อไปอยู่ภายในนั้น และไม่มีปัญหาแม้ว่ามันจะเปิดออกมาก็ตาม ตราบใดที่เขาไม่สัมผัสเห็น ถึงการมีอยู่ของริโมรุทุกอย่างมันก็จะดี เลออนและเพื่อนร่วมงานของเขาก็จะไม่เป็นอะไรสักพักหนึ่งริโมรุก็ได้เริ่มสังเกตเห็นสิ่งอื่นๆอีกครั้ง สถานการณ์ในเมืองหลวงของอาณาจักรลูเบเลียสก็ค่อนข้างจะยุ่งเหยิง แต่ก็ไม่สำคัญเท่าที่ริโมรุจะเข้าไปมีส่วนร่วม อย่างไรก็ตามปัญหามันก็ยังคงเป็นปัญหาริโมรุก็ได้สั่งให้ลูกน้องของดีอาโบได้ย้ายไปแก้ไขปัญหา ดีอาโบก็ได้พูดว่าได้โปรดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเถิดท่านริโมรุ ดีอาโบก็ได้โค้งคำนับริโมรุอย่างคารวะและปฏิบัติตามคำสั่งนั่น แม้ว่าเขาจะเพิ่งสั่งให้มอสย้ายผู้ใต้บังคับบัญชา มันก็น่าจะเป็นเวนอมหรือว่าคนใกล้ตัว ดูเหมือนว่าดีอาโบเองก็ไม่มีความปรารถนาที่จะย้ายไปจากด้านข้างของริโมรุและริโมรุก็คิดในใจว่า อืม ไม่เป็นอะไร ด้วยความรู้สึกเช่นนั้นริโมรุก็ได้สังเกตต่อไป และเชลก็ได้พูดว่า
การเคลื่อนไหวของโลกหยุดลงดูเหมือนว่ามีใครบางคนเรียกโลกที่ถูกระงับ
เชเอลก็ได้แจ้งเตือนริโมรุและดีอาโบก็ได้พูดว่าคือคือโลกที่ถูกระงับขณะนี้ก็ไม่ใช่แค่กี่วินาทีบางที ดีอาโบทำท่าจะพูดอะไรบางอย่างและริโมรุก็พูดว่า มันคือตัวเวลด้าหรือไม่ก็เวลซาร์ ริมูรุที่พูดเช่นนั้น ตัวชิเอลก็ได้พูดว่า
เวลด้าในสถานการณ์ปัจจุบันไม่มีเหตุผลที่จะหยุดเวลา เป็นไปได้มากกว่ามันคือเวลซาร์
พอในเช่นนั้นริมูรุก็คิดในใจว่าอืมมันก็อาจจะเป็นเช่นนั้นแม้ว่ากีจะสามารถหยุดเวลาได้แต่ก็ไม่แปลกแต่เขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะใช้มันโคเอก็ไม่หยุดเวลาได้นานแบบนี้หรือว่ามันค่อนข้างจะไม่มีความหมายเพราะว่าหากคู่ต่อสู้ของเธอสามารถเคลื่อนที่ในโลกที่หยุดนิ่งได้และมันก็จะสิ้นเปลืองพลังงานไม่มีความหมายที่จะหยุดเวลาเอาไว้มันเป็นเวลานานหากว่าเธอไม่พบความเหนือชั้นในที่นั้นอย่างไรก็ตามในตอนนั้นริมูรุก็พูดว่าการทำหน้าที่นั้นมันก็เป็นธรรมชาตินายเคลื่อนไหวในโลกนี้ได้ด้วยงั้นเหรอดีอาโบ พอในเช่นนั้นดีอาโบก็ตอบว่าคือคือแน่นอนท่านริมูรุเบนิโมโลก็ยังอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าหากเป็นสกิออน พอในเช่นนั้นริมูรุก็พูดว่าโอ้โอ้โห แม้ว่าตัวริมูรุจะทำสิ่งนี้ได้ไปเมื่อวันก่อนในขณะที่ริมูรุไม่ได้ตระหนักถึงมันผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาก็ดูเหมือนว่าจะเติบโตขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ และริมูรุก็ได้พูดว่าฉันก็ควรจะทำอะไรฉันควรจะไปช่วยโคเอ้ไหมนะ ริมูรุก็ได้ครุ่นคิดแม้ว่าเขาจะไปที่นั่นการย้ายตัวไปมันก็เป็นอันตรายเป็นการยากที่จะเข้าใจสถานการณ์ในโลกที่หยุดนิ่งเพราะแสงมันก็หยุดอยู่ภายในด้วยเวทมนต์การสอดส่องของริมูรุก็ไร้ประโยชน์เช่นกัน การย้ายไปในที่นั้นโดยที่ไม่ได้เข้าใจสถานการณ์ก็อาจจะกลายเป็นการฆ่าตัวตายแน่นอนว่ารายงานจากมอสมันก็หยุดลงเช่นกันแม้ว่าการเคลื่อนย้ายเข้าไปภายในนั้นก็อาจจะเป็นไปได้แต่ก็ไม่สามารถติดต่อกันได้หากว่าเป็นเช่นนั้น การบินไปทางนั้นมันก็เร็วกว่าที่สุดแต่ก็จะต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเมื่อริมูรุกำลังคิดอยู่นั้นในตอนนั้นเชียวก็ได้พูดว่า
อาจมีการเคลื่อนไหวดูเหมือนว่าเวลกรินจะเข้าสู่สงครามแล้ว
เชียวที่สังเกตเห็นสถานการณ์ก็ได้บอกกับริมูรุทันทีหลังจากนั้นเวลาที่หยุดนิ่งก็ได้เริ่มไหลอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าเวลกินก็ทำให้โลกที่หยุดนิ่งนั้นกลับมาเป็นโมฆะ และต่อมาดีอาโบก็ได้พูดว่าท่านริมูรุดูเหมือนว่าจะเป็นหนึ่งในความสามารถของท่านเวลซาร์ เมื่อสักครู่นี้ก็มีรายงานมาจากมอส พอเช่นนั้นริมูรุก็ถามกลับไปว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างและดีอาโบก็ตอบว่าท่านเวลกินก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้กับท่านเวลซาร์ ทั้งสองก็อยู่ในโหมดของมังกรดูเหมือนว่าจะเป็นการต่อสู้ที่แท้จริง คือคือแบบนี้แม้แต่คนอย่างข้าก็เป็นสถานการณ์ที่อันตรายและริมูรุก็คิดในใจว่าฉันเข้าใจแล้วมันเป็นการต่อสู้แบบเต็มกำลังไม่ใช่เหรอและนั่นก็เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งสัญชาตญาณของริมูรุมันก็บอกว่าอยู่ให้ห่างจากอันตรายสำหรับกีและโคเอพวกเขาก็สามารถดำเนินการได้อย่างปลอดภัยในขณะที่ได้ออกจากพื้นที่การต่อสู้อย่างชำนาญ และต่อมาริมูรุก็พูดว่าเอาล่ะไปสังเกตการณ์กันต่อและดีอาโบก็ตอบว่าตามที่ท่านต้องการ หลังจากที่ดีอาโบพูดจบทันใดนั้น ชิเอลก็ได้พูดว่า
จากนั้นมาเริ่มการสร้างระบบตรวจสอบที่สามารถใช้ได้แม้ในโลกที่ถูกระงับ
พอในเช่นนั้นริมูรุก็คิดในใจว่าอ้าใช่ ถ้ามันเป็นไปได้ โอ้ ถ้าเป็นอาจารย์ชิเอลจังทุกอย่างก็เป็นไปได้ ในขณะนั้นสถานการณ์ของสถานที่ต่างๆก็ถูกใช้อีกครั้งด้วยเวทมนต์แห่งการสอดส่อง ตัวของดากูริวก็ได้แสดงความเขี้ยวของเขา และชิออนเองก็ล้มลงกับพื้นด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ส่วนลูเมนาก็ได้ฟื้นแล้ว แต่ถ้าอะไรต่อมีอะไรยังคงดำเนินต่อไปแบบนี้ ความพ่ายแพ้ของชิออนก็จะชัดเจน ริมูรุก็ได้รีบลุกขึ้นยืนอีกครั้ง และทันใดนั้นเชียวก็พูดว่า
ไม่มีปัญหาได้โปรดอย่ารบกวน
ริมูรุก็ได้ส่งกลับลงด้วยเสียงของชิเอลอย่างแน่นอน เพื่อนที่ดีที่สุดที่ไว้ใจได้มากที่สุดของริมูรุ ริมูรุก็ไม่จำเป็นจะต้องขอความช่วยเหลือจากเธอ เมื่อมองจากไกลๆก็ดูเหมือนว่าเธอจะแอบทำอะไรบางอย่างโดยที่ริมูรุไม่ได้สังเกตเห็น และริมูรุก็ได้ถามชิเอลว่า แต่มันจะไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอ และชิเอลก็ตอบว่า
มันจะไม่เป็นไร อาจจะ
เพื่อนที่ริมูรุไว้ใจได้มากที่สุดดูเหมือนว่าความมั่นใจของอาจารย์ชิเอลก็มหาศาลเช่นกัน นี่ก็อาจจะริมูรุก็ได้รู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกที่ได้ยินคำพูดเหล่านี้จากเธอ แม้ว่ามันจะรู้สึกไม่สบายใจด้วยเหตุผลบางอย่างริมูรุก็ได้ยกเลิกความคิดที่อยากจะไปช่วยชิออนสักครู่หนึ่งจนกว่าจะรู้ที่ซ่อนตัวของเวลด้ามันก็คงจะไม่มีประโยชน์ถ้าตัวริมูรุไม่ซ่อนตัวอยู่นอกจากนี้ ถ้ามันไม่ได้อยู่ในโลกที่หยุดนิ่งแม้แต่ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดริมูรุก็สามารถใช้เวทมนต์ถ่ายโอนได้และเขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะรออยู่ที่นี่และเชื่อในพวกเขา และริมูรุก็พูดว่าในกรณีที่เลวร้ายที่สุดดิอาโบนายก็จะต้องไปช่วยชิออน และดิอาโบก็ตอบว่าคือคือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าอย่างไรก็ตามข้าก็คิดว่ามันไม่จำเป็น พอในเช่นนั้นริมูรุก็คิดในใจว่าฉันก็หวังว่าอย่างนั้นนะในขณะที่รู้สึกกังวลตัวริมูรุก็ได้มองไปที่ฉากฉายการต่อสู้ ก็สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า